ตอนนี้ 10 โมงกว่าๆเรากำลังจะไป อุทยานแห่งชาติเจ็ดคดนะครับ ไปเยี่ยมเจ็ดคดหน่อยคิดถึง <laughs> ครับ แต่ไม่ได้ตั้งแคมป์นะ แค่ไปรีวิวเฉยๆนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวออกจาก ร้านรักแคมป์ก่อน เมื่อวานน้ำลึกไม่กล้าลง วันนี้น้ำตื้นแล้วเอาซะหน่อย นี่เป็นวัดคลองบึงไม้ อ๋อวัดบึงไม้เฉยๆนะคลองบึงไม้ไม่มี นี่แหละวัดนี้แหละเมื่อคืนที่เราได้ยินเสียงตอนที่เขาทำวัดตอนเย็น อันนี้หมอกลงอยู่ข้างบนโน้น เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าไปอุทยานแห่งชาติเจ็ดคดซึ่งเดิมเป็นศูนย์การศึกษา เจ็ดคดโป่งก้อนเส้านะแต่ตอนนี้เห็นขึ้นป้ายอุทยานแห่งชาติเจ็ดคดแล้ว นะไปดูครับผม แยกนี้เราไปทางน้ำตกโกรกอีดก แถวนี้ผมว่าวิวทิวทัศน์ดีนะถนนก็ดีนะครับรู้สึกมาแล้วมันสบายใจ ซ้ายก็เขาขวาก็เขาเป็นร่องเขา ส่วนตรงกลางก็จะเป็นสวนผลไม้ต่างๆเป็นชุมชนขนาดย่อย เนี่ยผมว่าดูแล้วร่มรื่นดีอะ วายแคมป์ สวนส้มโอ โอ้ ส้มโอของจริงเลยตอนนี้ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย พันธุ์อะไรก็ไม่รู้แต่ต้นมันเตี้ยจังเลย <laughs> ส้มโอสมัยก่อนนี่มันต้นสูงมากแต่ตอนนี้ต้นเหมือน เงาะอ่ะ พุ่มเตี้ยๆ ข้างหลังเป็นเขา ข้างหน้าเป็นรีสอร์ทเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ย ดูร่มรื่นดีชอบ เหมือนกัน ส่วนใหญ่แถวนี้จะเป็นพวกนั่นแหละรีสอร์ทหรือไม่ก็ลานกางเต็นท์ โอ้ยไร่ข้าวโพดสวยจัง ทางไปเจ็ดคดมีสวนยางด้วยนะไม่ใช่มีแต่สวนผลไม้มังคุดเงาะทุเรียนนะ ใครมาตัดยางแถวนี้วะ เจ๋งว่ะ ร่มรื่นเนี่ยจากอยากมาอยู่แถวนี้ทำไงอะ มาเช่าบ้านมาซื้อบ้านตังก็ไม่มี ก็นี่แหละอาศัยมากางเต็นท์มาแคมปิ้งนี่แหละ <laughs> เนี่ยหลังเป็นเขาแล้วข้างหน้าเป็นที่เนี่ยแพงนะแถวนี้นะไม่ถูกๆเลย ทางดีเยี่ยม เหมือนเพิ่งทำเลย ขับเพลินเลยรู้สึก นี่ซ้ายนี่ก็เพิ่งเป็นเหมือนจะรีสอร์ทกำลังปรับปรุงอย่างมาก กำลังลงทุนอย่างมาก ทางนี้เขาเรียกบ้านเจ็ดคด แต่ผมดูแล้วน่าจะเกินนะ ไปทางโป่งก้อนเส้า ขึ้นเนินนี้ปุ๊บถึงเลยมั้ง อ๋ออยู่ตรงนั้นอยู่ตรง อ๋อขวามือไปไหนไม่รู้แต่ข้างหน้านั้นวัดเจ็ดคดทรัพย์เจริญธรรม เรามาทางซ้าย ตอนนี้ขับเลยทางเข้ามาเดี๋ยวต้องหาทางยูเทิร์นก่อน ดีนะ เอะใจว่าเอ๊ะเราเลี้ยวผิดทางเปล่าวะ <laughs> นะหาที่ยูเทิร์นก่อน คือมันจะเลี้ยวขวาตรงบ่อน้ำตรงที่เข้ามาตรงแยกเมื่อกี้ นี่เมื่อกี้มาตรงนี้ต้องเลี้ยวขวาเข้าไปเนาะ เราไปเลยไง เราดันไปเลี้ยวซ้าย โอ้ นี่เลยน่าจะถูกแล้วตอนนี้ จะมีคนอยู่ กูมาถูกป่าวะ แป๊บนึง อันนี้จุดที่เราอยู่ ก็ถูกแล้วนะ เอาละ ตอนนี้ต้องขับขึ้นเขาแล้ว ใช่ทางนี้เปล่า L3 ทางค่อนข้างแคบ ตรงนี้ชันพอสมควรเลยแหละ สักประมาณ 25 องศาได้มั้ง มี นี่ละ สวนมอเตอร์ไซค์แล้วก็มอเตอร์ไซค์กำลังตามมาหนึ่งคัน คันนั้นทำให้เรารู้สึกใจชื้นขึ้น <laughs> ตอนนี้ไปดูจุดชมวิวผานางอาย นะครับ จากแยกตรงนั้นมาก็กิโลครึ่ง ทางเข้าชันอยู่นะครับแต่มาได้ครับผม ทางสบาย มาแล้วเดี๋ยวมันจะไม่จบ โอ้เล่นเสียหูอื้อเหมือนกันนะเนี่ยนะ มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างหนึ่งคัน คิดว่าเขาจะมาทำอะไรครับ ในป่าสงวนอย่างนี้ โอ้ชันอีกแล้ว มา L3 ก่อน กิโลครึ่ง รู้สึกว่าทางจะแคบลงเรื่อยๆเปล่าวะ แล้วนี้ D4 พุ่งขึ้นไปเลย ถึงยัง นี่ใช่ไหม คือ ถ้าดูในแผนที่อ่ะ จะเขียนว่าจุดชมวิวผานางอาย แต่ขึ้นมาแล้วไม่เห็นป้ายบอกนะ มีสองฝั่งเลยซ้ายขวา นี่ฝั่งนี้นะ ขาดดีใช้ได้เลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นขึ้นมาแล้วอยู่ทางซ้ายเขาจะมีสะพานไม้ขึ้นไป เดี๋ยวดีๆนะไม่มีไม้อันไหนผูกอยู่บ้างหรือเปล่า ฮึบ คือเขาก็คงทำชั่วคราวไว้ก่อนนะข้างล่างก็จะเป็นชุมชนนะครับ กระจายกระจายกันอยู่นะยังไม่หนาแน่นมากนะครับ แต่อีกฝั่งโน้นก็จะเป็นเขาตรงชุมชนนั้นก็คือเป็นร่องเขา ไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ เจ็ดคด แต่ผมเกินนะผมว่าเกินแน่นอนเจ็ดคดอ่ะ มันประมาณโอ้ยหลายคดเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยขอสูดอากาศหน่อยโอ้ย โอ้ย อยู่ในบ้านเนี่ยดมแต่เยี่ยวกระต่ายดมแต่เยี่ยวไอ้มิ้ง สุขภาพไปถึงไหนแล้วไม่รู้เนี่ยขนมันอยู่ในปอดในตับผมไปถึงไหนแล้วไม่รู้เนี่ย ขอเอาอากาศตรงนี้กลับบ้านหน่อย โอ้เฮ้ยโอ้ย โอเคนะ โอ้เราน่าจะถึงแล้ว อุทยานแห่งชาติเจ็ดคด เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายตังค์ก่อนนะ เนี่ยน่าจะแถวนี้แหละ ทำไปลืมมาแล้วเคยมาแล้วอ่ะ แต่มันแปลกหูแปลกตาไปเยอะเลย
โอเค
สวัสดีครับ
โอเค
มาเที่ยวอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วแต่จะให้เป็นข้อมูลสถานที่ที่เราไปเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ <laughs> ครับได้ครับ
ลอง
เคยมารีวิวไปแล้ว2 ครั้งครั้งนี้มาเที่ยวเฉยๆ ไม่ตั้งแคมป์ครับคิดถึงเลยมาครับ
ขอบคุณค่ะเอารถลงไปได้เลยค่ะ
ครับ ตอนนี้เห็นขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาติแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ยังมีคำว่าเตรียมการอยู่ด้านท้าย
อ๋อ เป็นอุทยานแห่งชาติเจ็ดคด เตรียมการนะก็คือคล้ายๆกับว่า กำลังจะปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้เป็นศูนย์ศึกษาการเรียนรู้อะไรแล้ว แล้วไปทางไหนอ่ะ ทางโน้นวะ น่าจะไปทางโน้นนะเดี๋ยวเราวนไปทางโน้นแล้วไปขึ้นทางโน้น นะ มีถนนอ่ะนะ มีถนนเราก็ต้องมา <laughs> แต่ผิดทางยังไงค่อยๆเลี้ยวกลับ นะฮะ นี่เขามีฝั่งนู้นจะมีเป็นบ้านพักด้วย ก็ส่วนมากอุทยานทุกที่แหละครับเขาจะมีเป็นบ้านพักให้ แล้วก็ บางที่ก็อาจจะมีเป็นจุดกางเต็นท์ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ข้างหน้านั่นก็แน่นอนนะครับผม เป็นลานกางเต็นท์ ที่มีบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่ทางขวามือแล้วก็มีวิวทิวทัศน์เป็นภูเขา นะ เดี๋ยวเราไปดูหาที่จอดรถเป็นที่เป็นทางก่อน เรา ไปตั้งต้นตรงไหนดี เอาไปดูจุดที่ คิดว่านักท่องเที่ยวหรือชาวแคมป์ทุกคนมาที่นี่แล้วต้องไปที่นั่น นะแล้วเดี๋ยวผมก็ค่อยๆไล่ลงไปดีกว่า <laughs> ไปดูลานหญ้าเขียวๆที่โล่งแจ้ง นี่แหละครับข้อดีของการที่เรามาเที่ยวฤดูฝน ดูหญ้าดิครับ เขียว นะฮะถ้าเป็นฤดูแล้งหรือว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันอาจจะตายหมดแล้วเหลือแต่ดินอะไรอย่างเงี้ย นี่นะตรงนี้เป็นไฮไลท์ของ เจ็ดคดที่หนึ่งนะที่ทุกคนมาจะต้องถ่ายรูปเช็คอินกันตรงนี้เลยนะครับนี่ ต้นนี้ยังอยู่คงเดิมนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดใครเบื่อขึ้นมากลางคืนปีนเล่นได้นะฮะ <laughs> อันนี้ผมถ่ายย้อนมาข้างหลังผมเป็นบ่อน้ำนะย้อนขึ้นไปตรงจุดกลางเต็นท์ที่เป็นใต้ร่มไม้ตรงโน้นจะเห็นว่ามีชาวแคมป์ส่วนหนึ่งมากางกันแล้วนะครับ สงบเงียบเรียบง่าย ต้องเนี่ยเจ็ดคด มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะช่วงฤดูแล้งอ่ะที่เขา เหมือนจะปิดไปพักหนึ่งอ่ะก็คือช่วงนั้นจะมีพวกสัตว์ป่าพวกช้างพวกอะไรต่อมีอะไรเนี่ยออกมากินน้ำเพราะในป่า มันจะ แห้งแล้งอะไรมันจะหาแหล่งน้ำไม่ได้มันก็เลยออกมากินน้ำกินต้นกล้วยอะไรแถวเนี้ยนะครับเขาก็เลยไปปิดไปพักหนึ่งเนี่ยช่วงนี้ก็น่าจะเปิดเหมือนเดิมนั่นแหละ ห้องน้ำเขาก็มีนะ มี2ที่3ที่ครับแต่ว่ามันจะอยู่ห่างๆกันอยู่ไกลหน่อย ในป่านู้นก็มี แต่ว่า นี่แหละที่เขาชอบมาฝังตัวกันอยู่ที่นี่ครับเพราะเป็นอย่างนี้แหละ สงบ เงียบ ไม่ต้องไปแยแสอะไรกับใคร อะไรอย่างเงี้ย มานั่งชิลๆสบายๆนั่งนอนสบายๆ แต่แวด พวกนกพวกอะไรที่นี่รู้สึกจะเชื่องนะ นกแต่แวดเนี่ยปกติมันกลัวคนมากเลยนะ แต่มาที่นี่เขาเฉยๆ <laughs> ไม่บินหนีเราเลย นู่นนะตรงนั้นนะอยู่กันเต็มเลยนะ ตรงเกาะนั้นนะ เดี๋ยวจะพามาดูโซน ที่ อยู่ใต้ร่มไม้นะ ตรงนั้นจะมีห้องน้ำอยู่ โซนใต้ร่มไม้นี่ให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะ เข้ามาอยู่แล้วก็รู้สึกจะ เขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างจะ วังเวงนิดนึง นะครับ แต่มันดีตรงที่ว่า ได้ร่มไง ครั้งก่อนผมเคยมากางตรงนู้น นี่ครับห้องน้ำโซนป่าทางนี้ สะอาดสะอ้านครับอยู่โอเคอยู่ครับห้องน้ำ แต่ในช่วงคนเยอะเขาอาจจะ ความสะอาดลดลงนิดนึงนะ นี่ที่ล้างผักล้างจานเนี่ยขวามือ อุ้ย ไอทางเดินนี่ลื่นแป๊ดๆเลย นี่ ครับที่ล้างผักล้างจานที่นั่งพักอะไรอย่างนี้ เวลารอจุดแยกขยะก็อยู่ตรงนั้น ทางเดินนี้ก็จะเดินไปเชื่อมกับถนน นะก็ เขามีรถเข็นให้ หมายถึงว่าถ้าเกิดใครมา กลางโซนในป่า หรือว่าโซนตรงไหนก็ตามทีอะ เขาก็ เนี่ยมีทางไว้ให้ แล้วก็ลงของอะไรเรียบร้อยก็ใช้รถเข็นเข้าไปข้างในนู้น เนี่ยถ้ากางตรงในป่า ก็จอดรถตรงถนนแล้วก็ลงของ นะถ้าเกิดกางเข้าไปลึกๆก็ใช้รถเข็นเข็นเข้าไปแต่ถ้าเกิดกางอยู่ใกล้ๆก็โอเคใกล้รถสบายตอนนี้ชาวแคมป์ก็เริ่มมาแล้ว รู้สึกจะ เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยจะเป็นวันหยุดยาว ฝั่งนี้ก็กางได้ด้วยนะผมไม่แน่ใจนะเห็นมีคนกางนะ มันได้กางช่วงฝั่งโน้นนะ ขวาก็ได้ ผมว่า ตรงจุดกลางเต็นท์ที่เป็นโล่งแจ้งกับใต้ต้นไม้เนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะเอาอย่างใต้ต้นไม้เนี่ยโอเคได้แน่นอนร่มนะ แต่ว่าถ้าเกิดฝนตกเนี่ยเต็นท์จะแห้งช้า นะเต็นท์จะแห้งช้ามากเคลื่อนตัวได้ยากตอนเช้านะเราต้องรอให้เต็นท์แห้งก่อนนะ ประกอบกับว่าถ้าเกิดมีลมเนี่ยอาจจะมีกิ่งไม้อะไรหักใส่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอยู่ที่โล่งแจ้งนะแน่นอนร่มไม่ได้นะแต่ว่าเต็นท์จะแห้งเร็วกิ่งไม้หักใส่ก็ไม่มีนะความปลอดภัยค่อนข้างจะมีมากกว่า ประกอบกับได้วิวทิวทัศน์ด้วยแล้วก็พื้นหญ้านุ่มๆอะไรอย่างงี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ตรงเขื่อนโน้น จะเดินไปดู ตอนนี้เอาหมวกมาด้วยแล้วร้อนนะครับแดดส่องหัวเดี๋ยวสุขภาพเสียนะครับ <laughs> สวพวกสว <laughs> เข้าขั้นสวนะตอนนี้ดูสุขภาพนิดนึง เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งตรงข้ามนะถ่ายเข้ามาฝั่งนี้จะเป็นจุดกลางเต็นท์แต่ฝั่งโน้นจะเป็นทางเดินป่าล้อมรอบ ไอ้บ่อน้ำนี้นะคะนี่รอบทางนู้น ระยะทางเดิน พอสมควรอยู่นะ <laughs> นะ อ่ะ ถือว่ามาออกกำลังกายแล้วกัน อย่างนี้ผมจะเรียกว่า car camping นะฮะก็คือรถบ้าน ก็หมายความว่า ทุกอย่างจบอยู่ที่รถคันเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก rooftop tent ก็แน่นอนเนี่ยต้องมีเต็นท์อยู่ข้างบนนะครับ นะอีกอันหนึ่งคาราวานก็คือ มีตัวพ่วงนะครับ ตัวพ่วงนี้ก็อาจจะมีสัมภาระต่างๆพ่วงเข้ามา หรือว่าอาจจะเป็นส่วนของห้องครัวห้องนอนอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้เรียกเหมารวมมาแปลว่ารถบ้านรถบ้านนะไม่ใช่ครับ บนสันเขื่อนตรงนี้จะเป็นสันบ่อน้ำอยู่นิดนึงอารมณ์แบบฝายอ่ะ นะตรงนี้ห้ามกลาง สุดทางเนี่ยขวามือจะเป็นจุดเดินป่ารู้สึกจะมีสองเส้นทาง นะครับ แถวบริเวณนี้ ก็มาถ่ายรูปได้นะครับ นี่เขาจะมีที่นั่งไว้เป็นระยะระยะ มานั่งถ่ายรูปมานั่ง สูดอากาศบริสุทธิ์ในยามเช้ากันนะ ตอนเที่ยงไม่ต้องมานะครับร้อนนะครับ มาตอนเช้าตอนเย็น อย่างที่ว่านะช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชาวแคมป์นักท่องเที่ยวเนี่ย ก็จะเป็นเวลาเย็นๆนะหรือไม่ก็ช่วงเวลาแบบเช้าๆเท่านั้นเองนะอย่างณเวลานี้ตอนนี้ก็คือถือว่าโชคดีผมเดินมาได้เพราะว่าแดดแค่นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ วันนี้ผมสู้แน่เพราะไม่ต้องปีนป่ายนะ ผมจะสู้ไว้ไปถึงสุดทางนั่นเลย ไม่รอบนู้นนะไม่เอารอบนู้นนะ ไม่เอานะเอาแค่นี้พอ รอบนู้นเอาเรื่องอยู่นะ ผมรู้แล้วว่าทำไมผมขึ้นภูสวรรค์ไม่สำเร็จเพียงอีกระยะทางอีกแค่ ไม่ไกลแล้วนะเพราะว่าเราเสียแรงไปกับการเก็บเต็นท์แล้วไงเก็บเต็นท์ก็2 ชั่วโมงแล้วอะ เก็บหนีก็แข่งกับฝนไงกลัวว่าฝนจะลงเต็นท์มันกำลังแห้งใช่ไหมล่ะกลัวว่าฝนจะลงเดี๋ยวมันมืดมามืดมาเราแข่ง โอ้โหเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วพอสักพักหนึ่งก็ฝนก็ลงมาพอดีเลยเก็บเสร็จปั๊บ อีกแป๊บเดียวฝนก็ตกลงมาพอดีเลย มันทำให้เสียแรงกับการเก็บเต็นท์ไปหมดแล้วไง เดินขึ้นไปนั่นโอ้โหขาสั่นแตบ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  เรารู้เลยเว้ยสังขารเราคงพอแค่นี้ ไม่งั้นไม่ไหวอย่าฝืนดีกว่า โอ้ การจะเดินป่าจะเป็นแบบ hiking หรือว่าระดับ trekking นะครับผมก็แนะนำว่าอย่าไปคนเดียวเด็ดขาด เพราะว่า ความ safety อะไรต่ออะไรมันไม่มีแล้วทุกสิ่งมันเกิดขึ้นได้ครับ นะครับถ้าเผื่อว่าเราไปขาดน้ำเป็น stroke เป็นลมเป็นความดันอะไรอยู่เนี่ยไม่ควรเลยนะครับ ถึงจะต่อให้แข็งแรงแค่ไหนก็ควรจะไปเป็นอย่างน้อย2 คนครับผม เนี่ยเส้นทางเดินป่าตรงนี้มีอุ้ยหลายเส้นทางเลยน้ำตกเจ็ดคดเหนือกิโล2น้ำตกเจ็ดคดใต้กิโล6น้ำตกเจ็ดคดใหญ่2 โล 6แล้วก็น้ำตกหินดาด1 โล 3น้ำตกคลองผักหนามอีก2 กิโล 4โอ้โหนี่ไปทางนี้หมดเลยนี่ ผมเคยไปแค่ น้ำตกเจ็ดคดเหนือหรือใต้ไม่รู้แค่นั้นครับแล้วก็กลับออกมา ครับเนี่ยเส้นทาง เนี่ยแล้วตรงนี้ก็เป็นเส้นทางเดินไฮกิ้ง แบบว่า เดินวนรอบบ่อน้ำตรงนี้ครับ เนี่ยเขามีป้ายบอกไว้ 50 เมตรถึงจุดศึกษาโป่ง 50 เมตรถึงจุดศึกษาฝายต้นน้ำนี่นะครับ ก็อุทยานแห่งชาติ เจ็ดคดนะครับ เตรียมการ สำหรับห้องน้ำเนี่ยมีอยู่2ฝั่งนะทั้งฝั่งซ้ายมือและก็ขวามือนะฮะก็คือตรงโซนตรงชายป่านู้นกับอีกฝั่งทางเดินที่จะไป เขาเรียกอะไรนะทางเดินป่าตรงนี้ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะห้องน้ำนะครับตรงกลางรู้สึกจะไม่มีนะ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะน้ำตก อุทยานแห่งชาติเจ็ดคดนะมันมีน้ำตกเจ็ดคดอยู่ด้วยนะครับผมยิ่งถ้ามาช่วงนี้แล้วเนี่ยนะเขียวชอุ่มเลยมองไปทางไหนก็เขียวสวยนะครับยิ่งถ้าเป็นวันธรรมดาอีกโอ้โหจะเป็นแควจะเป็นอะไรที่สงบเงียบมากนะครับแต่ถ้าเป็นวันหยุดยาวโอ้โหคนก็เยอะเอาเรื่องอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่หนึ่งนะที่นักท่องเที่ยวชาวแคมป์หรือนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยนิยมกันมาเที่ยวที่นี่นะฮะเพราะว่า มันอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับ ก็สำหรับ คลิปที่ อุทยานแห่งชาติเจ็ดคดเตรียมการเนี่ยนะฮะผมก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านนะที่กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็ทำงานหนักนะทำงานเต็มที่นะครับเพื่อให้งานนั้นออกมาดีที่สุดอาจจะขาดตกบกพร่องไปมากนะ หรือว่าพูดอาจจะ ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะต้องขออภัยด้วยครับ ผมก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ มืดมาแล้วครับมืดทั้งวันเนี่ยแต่ว่าไม่รู้จะเอาจริงวันไหนตอนไหน